สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์ภูมิแพ้ก็แพ้เรานะครับ อีกรอบหนึ่งรอบนี้เป็น episode ที่ สิบหก แล้วนะครับ กับคุณหมอท่านเดิมนะครับ นั่นก็คือคุณพี่หมอแอนนั่นเองนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงอรพรรณ พจนกุลปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ อาจารย์เต๋า
ครับมาอีกแล้วรอบนี้ episode ที่ สิบหก แล้วนะครับคุณพี่วันนี้มีคำถามจากทางบ้านมาครับพี่แอนเกี่ยวกับโรคที่เรียกว่าทันสมัยมากเลยนะครับและปัจจุบันก็คือโรค COVID-19 นะฮะหรือโควิด
อื
สิบเก้า นั่นเองนะครับ
มค่ะ ค่ะ
คือก็มีคำถามจากทางบ้านมานะเพื่อนๆก็ถามมาว่าเอ้ไอ้โรคโควิดเนี่ยมันก็เป็นโรคที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบหายใจใช่ไหมฮะทางหายใจแล้วเอ่อภูมิพอดแคสต์ของเราเนี่ยก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้
อืม อืม
ซึ่งมันก็เป็นโรคที่มีลักษณะบ่งชี้เกี่ยวกับทางเรื่องของการหายใจเรื่องของการเอ่อของปอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาก็เลยสงสัยว่ามันมีอาการคล้ายๆกันไหมอย่างไรแล้วก็อีกคำถามที่เขาฝากมาอยากจะรู้มากซึ่งเข้าใจว่าผู้ฟังหลายท่านก็อยากจะรู้ตอนนี้เหมือนกันนะฮะก็คือว่าเขามีการให้ยาต้านเชื้อไอ้ไอ้โควิดนะฮะที่เป็นวัคซีนนะฮะวัคซีนทีนี้คนเป็นภูมิแพ้เนี่ยยังไงฮะรับแล้วมันจะมีปัญหาอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะค่ะ อืมโอ้อาจารย์เต๋า in trend มากเลยนะคะ
อินเทรนก็เลยเก็บคำถามมาถามพี่หมอแอร์เลยนะฮะวันนี้อ่ะอย่างนี้เราก็จะมีสามประเด็นหลักเนาะพี่หมอแอร์นะฮะนี่ประเด็นแรกเอ่ออาการ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
COVID-19 กับอาการเรียกว่าภูมิแพ้เนี่ยนะฮะมีลักษณะใกล้เคียงกันไหมอย่างไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห จริงๆ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ช่วงนี้คนไข้ภูมิแพ้ก็จิตตกหลายคนนะคะ เพราะว่าอาการภูมิแพ้เนี่ยอย่างเช่นแพ้อากาศก็อาจจะมีด้วยจมูกไม่ได้กลิ่น มีเนื้อมูกคัดจมูกเจ็บคอ
อ่า
ซึ่งอาการก็อาจจะใกล้เคียงกับ COVID-19 หรือไม่ก็คนที่เป็นหอบหืด ถ้าอาการหอบหืดกำเริบหายใจไอเหนื่อย ก็อาจจะกังวลว่าติดเชื้อหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้คนไข้ช่วงนี้ที่เป็นภูมิแพ้อาจจะกังวล จริงๆวิธีสังเกตอาการนะไม่ยากอาจารย์เต๋ามันจะต่างกัน ไอ้ COVID-19 เป็นจากการติดเชื้อใช่ไหมคะ มันมันก็จะต้องมีไข้ มีอาการหลายๆระบบ อย่างเช่นต้องมีไข้ หรืออาจจะบางคนไข้ต่ำๆก็ได้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่ว่าถ้ามีไข้มันก็บ่งไปทางติดเชื้อมากกว่า แล้วก็อาจจะมีอาการโรคระบบอื่น นอกจากมีไอมีน้ำมูก ไอหายใจเหนื่อย แล้วนี้ก็คืออย่างเช่น มีเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน ถ่ายเหลว
อืม
ปวดเมื่อยตามตัวเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่อะค่ะ
อ่า
แล้วก็มีอาการทั้งไข้ปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็อาการทางเดินอาหารด้วย เช่นเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน ถ่ายเหลว แล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะมีอาการพวกทางจมูกหรือทางเดินหายใจส่วนล่าง อย่างเช่นมีไอมีหอบจมูกไม่ได้กลิ่นนะคะซึ่งแต่ว่าถ้าเป็นภูมิแพ้จันเต่ามันก็มีอาการเดียว
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าแพ้จมูกก็จะมีอาการอย่างเช่นคัดจมูกน้ำมูกหรืออาจจมูกไม่ได้กลิ่น แต่อาการถ้าเป็นจากภูมิแพ้มันจะเป็นมานานแล้วค่ะ ไม่ใช่เพิ่งเป็น ถ้าเป็นจมูกไม่ได้กลิ่นจาก COVID-19 เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยอาการอ่ะไปจะเป็นเฉียบพลันเพราะเป็นจากติดเชื้อ แต่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย
อ่า
ถ้าคนที่จมูกเคยได้กลิ่นมาดีๆอยู่ๆไม่ได้กลิ่นเฉียบพลันช่วงนี้ก็ต้องให้สงสัยโควิด สิบเก้า นะคะ
คือหมายว่าจมูกมันจะได้กลิ่นปกติแล้วพอวันหนึ่งปุ๊บงั้นมันจมูกดับไปเลย
เพราะ ใช่ เออนั่นแหละใครว่าให้สงสัยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยช่วงนี้โรคนี้ระบาดแล้วก็ โควิด สิบเก้า เนี่ยมาด้วยจมูกได้ไม่ได้กลิ่นอะเยอะกว่าไข้อีก
อ่า
มันเป็นอาการที่พบได้บ่อยอะค่ะ
แต่ต้องขอดมน้ำหอมหน่อยนะฮะ
ใช่ดมอ่าเขาบอกให้ฝึกดมกลิ่นทุกวันวันละสองสามกลิ่นที่คุ้นเคยกาแฟเขาบอกกาแฟนี่เป็นกลิ่นที่จมูกเรารับกลิ่น
มีไหมเอ่ย
แยกได้น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อืม ยาหม่องน้ำซัดเข้าไปในรูจมูก
น้ำหอม อ๋อ <laughs> พิมเสน
<laughs> พิมเสนน้ำนี่นะฮะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นหอบหืดอาจารย์เต๋าหอบหืดก็จะมาด้วยไอหายใจหอบเหนื่อยดังวีถ้าเป็นหอบหืดก็จะมาไอกับเหนื่อยเลยไม่มีอาการไข้อะไรทั้งสิ้น
อืมคือถ้าหอบหืดนี่จะมีลักษณะของอาการที่เป็นทางเรื่องของการเดินหายใจ
นะคะ ใช่ค่ะอย่างเดียว
ไข้นี่จะไม่เกี่ยว
โดน ใช่จะไม่เกี่ยวยกเว้นว่ามีหอบหืดร่วมกับเป็นหวัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราอาจจะแบบแยกด้วยมีอาการร่วมไหมแล้วอาการเป็นมานานหรือยังส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจว่าไอหรือเหนื่อยจากอะไรนะคะเราคนไข้โรคหอบจะมียารักษาหอบเขาเรียกยาฉุกเฉินพ่นขยายหลอดลมก็ลองรักษาตัวเองไปก่อนก็ได้ใช้ยาไปมันต้องดีขึ้น
อ๋อ
ถ้าใช้ยาหอบหืดแล้วไม่ดีขึ้นพ่นยาขยายลมยังไม่หายหอบแสดงว่าเอ้ย อาจจะเป็นการติดเชื้อหรือเปล่าค่อยมาตรวจก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคแสดงว่าอาการเนี่ยอย่างที่พี่หมอแอนบอกก็คือมีลักษณะของอาการใกล้เคียงกันแต่ว่าจุดบ่งชี้ก็อาจจะดูเรื่องไข้นี่ก็สำคัญนะฮะเพราะว่าไข้จะเป็นของลักษณะของคือไข้เนี่ยเป็นการแสดงอาการของการติดเชื้อ
ค่ะค่ะ อ่าใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหมครับเพราะงั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีไข้เนี่ยอาจจะแอสซูมหรือเดาได้ว่าเป็นเอ่อหอบหืดหรือภูมิแพ้ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้ามีไข้มันจะต้องระวังละ
ใช่ค่ะหรือไม่ก็ต้องดูว่ามีอาการอย่างอื่นไหมเมื่อยตัวอะไรอย่างเงี้ย
ปวดเมื่อยเรื่องเมื่อยตัว
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคแสดงว่าอาการนี้ต้องระวังนะฮะใกล้เคียงแล้วก็คราวนี้หลังจากที่เราดูเรื่องอาการแล้วครับพี่หมอแอนเอ่ออีกเรื่องนึงที่มีผู้ฟังทางบ้านเนี่ยถามมาคือเขาบอกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เออคือปกติคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะฮะที่ที่ไม่ได้มีอาการเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ย
ค่ะ
เวลาเดินไปเจอเชื้อโควิดอย่างเช่นไปไปจับโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเข้าปากเข้าตามันก็จะมีโอกาสติดใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คราวนี้มันก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้พวกกลุ่มที่เป็นคนกลุ่มคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยเหมือนกับลักษณะคล้ายๆเขาจะมีความเซนซิทีฟบางอย่างในเรื่องเรื่องเกี่ยวกับระบบการหายใจซึ่งทำให้คนพวกนี้เขามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากกว่าคนปกติที่ไม่มีโรคภูมิแพ้หรือเปล่าหรือหรือหรือไม่เกี่ยวกันหรือยังไงฮะ
ค่ะ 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 อืม จริงๆความเสี่ยงที่ทำให้ติดเชื้อโควิดรุนแรงอาจารย์เต๋า ถ้าเป็นแล้วรุนแรงเยอะๆก็เป็นพวกโรคมีโรคประจำตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุใช่ไหมคะ หรือไม่ก็คนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเป็นโรคตับโรคไต โรคเบาหวานซึ่งพวกนี้อาจจะมีผลกับทำให้ภูมิคุ้มกัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นโรคไตโรคตับเรื้อรังเบาหวานหัวใจผู้สูงอายุแต่คนไข้ภูมิแพ้จริงๆอะความเสี่ยงเท่าคนปกตินะอาจารย์เต๋า
ครับ
ก็คือเวลาเป็นมันก็ไม่ได้รุนแรงกว่าคนอื่น แล้วก็มันไม่ได้เสี่ยงทำให้ติดเชื้อง่ายกว่าคนอื่น เพียงแต่ประเด็นคนไข้ภูมิแพ้อาจารย์เต๋าถ้าเราไม่รักษาภูมิแพ้ช่วงนี้นะบางทีก็อาจจะมีอาการคล้ายๆซึ่งทำให้เรากังวล หรือคนไข้เป็นภูมิแพ้ก็ถ้าเป็นแพ้อากาศมันก็จะเป็นหวัดง่ายอะไรเงี้ยทำให้เราอาจจะกังวลโอ๊ยใช่โควิดหรือเปล่าเพราะจริงๆถ้าคนไข้ภูมิแพ้ถ้าพ่นจมูกใช้ยารักษาแก้แพ้
อืม
พ่นยาหอบดีๆช่วงนี้ต้องคุมอาการดีๆเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ความเสี่ยงเท่าคนปกติมันก็คือเหมือนกับคนปกติแล้วก็ถ้าคนไข้เป็นภูมิแพ้ถ้าติดเชื้อ
อืม
COVID-19 ก็ไม่ได้อาการรุนแรงกว่าคนอื่นนะคะก็คือเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คนไข้ก็จะมาถามเยอะว่า เขาเป็นภูมิแพ้เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอะไรเนี่ย
ภูมิแพ้
คำว่ากลุ่มเสี่ยงหมายถึงว่าติดง่ายแล้วก็เป็นรุนแรงคนอื่นไหมจริงๆก็อาจจะเสี่ยงก็เท่าคนปกติทั่วไป
อื
เพียงแต่คนภูมิแพ้ก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นเยอะเพราะคนเป็นภูมิแพ้ทั้งประเทศมันเป็นเยอะอะไรเนี่ย
ม อ๋อ ว่า เพราะว่าคนบางทีเนี่ย
ค่ะ
อย่าง อย่างมันมีหลายคนที่เขาเข้าใจว่าเขาเป็นภูมิแพ้เนี่ย การเป็นภูมิแพ้เขาจะทำให้มันติดง่ายกว่า
ค่ะ
ใช่ไหม ความจริงก็ไม่ใช่
เออไม่ค่ะจริงๆเราก็รักษาภูมิแพ้ดีๆมันก็ไม่ได้ติดง่ายแล้วคนภูมิแพ้เวลาเป็นแล้วมันก็ไม่ได้รุนแรงกว่าใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้แรงกว่า อืมแต่ว่าเป็นความเชื่อ เป็นความเข้าใจที่ผิดว่าว่าคนที่เป็นมีปัญหาทางเรื่องของการหายใจอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไปเจอโรคพวกนี้จะหนักกว่าเนี่ยก็ไม่ไม่เกี่ยว
ค่ะค่ะไม่ได้หนักกว่าเพียงแต่ถ้าเราเป็นโรคนี้อยู่ช่วงนี้อ่ะยัง
ต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองใช้ยาอย่าไปลดยาหยุดยาเพราะเดี๋ยวอาการกำเริบเราไม่รู้ว่าเป็นจากอะไร
อืม คือดีไม่ดีคนที่ไม่เป็นภูมิแพ้ถ้าไปอยู่ในสถานที่เสี่ยง
ค่ะ
อาจจะติดได้ง่ายกว่าคนที่เป็นภูมิแพ้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม โอเค นี้ก็น่าสนใจ ก็ต้องไปแก้ความเข้าใจผิดนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
ผู้ฟังทางบ้านนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ อีกคำถามนึงครับพี่หมอแอนที่มีคนสงสัยมากเลยตอนนี้กำลังอินเทรนด์มากคือเรื่องของการ
ค่ะ
เอ่อ ได้รับวัคซีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่ายาแก้โควิดเนี่ย มันจริงๆมันคือวัคซีนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะวัคซีนโควิดที่ป้องกันอันนี้ไม่ได้แก้อันนี้คือป้องกันป้องกันโรคมัน
โควิด ป้องกันป้องกันที่เขาจะฉีดกันเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ที่เขากำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ใครจะฉีดบ้างไม่ฉีดอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้มันก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่า คือไอ้ ไอ้ตัววัคซีนที่เป็นตัวป้องกันเนี่ยนะฮะ โรคโควิดเนี่ย มันมีผลกระทบต่อคนที่เป็นภูมิแพ้ไหม หมายความว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งที่พวกเราได้รับ ได้รับวัคซีนนี้ทุกคน มันก็ต้องมีคนที่เป็นภูมิแพ้ได้
ค่ะค่ะ
ได้รับด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เขาจะมีปัญหามากกว่าคนปกติไหม
ค่ะ
หรือยังไง หรือควรรับไหม
ค่ะ
หรือยังไงอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ จริงๆก็ถามว่าควรรับไหมอันนี้คือวัคซีนนี้คือใช้ป้องกันโรคไม่ใช่รักษานะคะนี่วัคซีนก็
อ่า
ถามว่าโอกาสคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วรับวัคซีน COVID-19 แล้วแพ้ง่ายกว่าคนอื่นไหมจริงๆก็ ไม่ได้แพ้ง่ายกว่าคนอื่นนะคะแต่มันก็มีกรณีที่ต้องระวังพิเศษอย่างเช่นว่า กรณีที่คนที่มีประวัติว่าแพ้วัคซีน อย่างเช่นบางคนเคยได้รับวัคซีนชนิดอื่นไข้หวัดใหญ่หัดเยอรมันโน่นนี่แล้วเคยแพ้
อ่า
ทีนี้ถ้าเราไม่ได้หาสาเหตุว่าแพ้ส่วนประกอบไหนในวัคซีนเนี่ยบางทีส่วนประกอบในวัคซีนเก่าที่เคยได้รับอาจจะทำให้มีผลกับแพ้วัคซีนโควิดได้อันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ให้ได้โดยให้แบบระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือต้องเฝ้าให้เสร็จก็ต้องเฝ้าครึ่งชั่วโมงนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆถามว่าโอกาสที่วัคซีนโควิดที่คนไข้รับไปแล้วเกิดอาการแพ้รุนแรงแพ้เยอะๆเนี่ย ก็คือไม่ได้เจอเยอะนะคะ จากข้อมูลที่รับมาในประเทศต่างๆ ตอนนี้หลายประเทศก็คนก็ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เยอะแล้ว ก็เพราะว่าให้ไปล้านโดสเนี่ย มีความแพ้รุนแรงแค่ สิบเอ็ด เคสเอง
โอ้โหมันนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหล้านสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ มันไม่ได้เยอะมากใช่ค่ะ
มันศูนย์จุดเลยเนาะ
แต่ทีนี้คำว่าแพ้รุนแรงคืออะไร อย่างเช่นว่า ให้ไปปุ๊บก็อาจจะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกคลื่นไส้อาเจียนมีผื่นขึ้น เป็นลมช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นแค่ สิบเอ็ด ในล้าน เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ได้เกิดเยอะนะคะ แล้วก็มักจะเกิดหลังจากรับวัคซีนภายในครึ่งชั่วโมง
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยถามว่าคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วรับวัคซีนโอกาสจะแพ้ง่ายกว่าคนอื่นเนี่ย จริงๆไม่ได้แพ้ง่ายกว่าคนอื่น ยกเว้นว่า คนนั้นนะมีประวัติว่า แพ้วัคซีนเก่าอยู่แล้ว อย่างเช่นวัคซีนอะไรก็ได้ป้องกันโรค แล้วบังเอิญต้องมารับตัวนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือแต่ว่าคนที่ห้ามจริงๆก็คือคนที่แพ้วัคซีนโควิด ปกติวัคซีนโควิดมันต้องฉีดสองเข็มใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าฉีดเข็มแรกปุ๊บแพ้ เข็มต่อไปก็เป็นข้อห้ามว่าโอกาสจะแพ้ง่ายนะคะแต่ว่าคนก็จะกลัวเรื่องเช่นแพ้ไข่
อืม
คืออย่างเช่น เมื่อก่อนมันจะมีวัคซีนนะอาจารย์เต๋าที่มีส่วนผสมของอัลบูมินหรือพวกไข่อยู่เนี่ย ก็ถามว่าคนแพ้ไข่หรือแพ้อาหารรับวัคซีนได้ไหมจริงๆรับได้ ความเสี่ยงไม่ได้ต่างกัน หรือคนที่เป็นหอบหืด แพ้ไรฝุ่น หรือเป็นแพ้ยารับวัคซีนได้ไหมก็รับได้ ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงงั้นคนที่เป็นภูมิแพ้ก็ความเสี่ยงเท่าคนปกติ ยกเว้นคนนั้นน่ะแพ้ชนิดรุนแรงมาก่อนในอดีต แล้วโดยไม่ทราบสาเหตุหรือแพ้วัคซีนมาก่อนตัวอื่น คนนั้นก็มีความเสี่ยงหน่อย นะคะ
อืมเพราะฉะนั้นคนที่เป็น <coughs> ภูมิแพ้เนี่ยนะคือสมมติถ้าเขามีการให้ยาหรือให้วัคซีนเนี่ยก็รับได้ใช่ไหมฮะก็ไม่ได้มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อืม รับได้แต่ว่าส่วนใหญ่อะอาจารย์เต๋า การให้ยาหรือวัคซีนชุดนี้มันมีความเสี่ยงในการแพ้อยู่แล้ว มันเป็นธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติอยู่แล้ว
ซึ่งเพราะเขาบอกว่าถ้ารับวัคซีนทุกครั้งก็ต้องสังเกตอาการหลังจากรับวัคซีนภายในครึ่งชั่วโมง เพราะอาการแพ้รุนแรงที่เราเรียกว่าอนาฟิแล็กซิสที่แพ้หลายๆระบบ มันจะเกิดขึ้นหลังจากรับภายในครึ่งชั่วโมง แล้วก็ถ้ารับวัคซีนทุกครั้งเราก็ต้องสังเกตอาการอยู่แล้วว่าแพ้ไม่แพ้ แต่อาการที่เป็นผลข้างเคียงที่ไม่ใช่แพ้ อย่างเช่นว่าผลข้างเคียงเฉพาะที่เนี่ยก็คือว่าฉีดแล้วเมื่อยบริเวณที่ฉีดนะคะ อาจารย์เต๋าเคยเป็นไหมคะเวลาฉีดเข้าไป
อ่าว่าแบบเหมือนกับไม่เมื่อยปวดปวด
เมื่อยบวมๆ ไอ้นั้นไม่ได้เรียกว่าแพ้นะคะ เรียกว่าเป็นผลข้างเคียง ซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะที่ไอ้นั้นก็สามารถรับวัคซีนได้ปกติ
อ่า อ๋อโอเคเพราะถ้าสมมติว่าเราเป็นโรคอ่าเกี่ยวกับภูมิแพ้หรือทางเดินหายใจเนี่ยเราก็สามารถรับได้
ค่ะ ค่ะ ได้ไม่ได้เป็นความเสี่ยงความเสี่ยงไม่ได้เพิ่ม
อืม
คือแต่ว่าถามว่าควรรับไม่ควรรับก็แล้วแต่เรื่องวัคซีนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุยังไงก็ต้องรับใช่ไหมคะ
อืม
หรือไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นโรคเรื้อรังก็ต้องรับ แต่จริงๆคนไข้ที่เป็นหอบหืดภูมิแพ้ความเสี่ยงไม่ต่างคนอื่นจะรับหรือไม่รับก็ได้แล้วแต่ตัวคนไข้
อืมโอเคนะเพราะวันนี้เราก็ได้ความรู้ใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่าการเป็นโรคภูมิแพ้กับเอ่อ
ค่ะ
COVID-19 เนี่ยก็มีความอาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบที่ว่าโอ้โหมันหนักกว่าชาวบ้านทั่วไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะความเสี่ยงก็น้อยมาก จะรับวัคซีนก็สามารถรับได้ไม่ได้มีปัญหา
อ่าเพราะดีที่สุดอย่างที่พี่หมอแอนว่าก็คือต้องหาคุณหมอตลอดนะฮะทรีตยาให้ใช้ยาสม่ำเสมอแล้วก็พยายามไม่ไปในที่เสี่ยงนะฮะต้องล้างมือใส่หน้ากาก
ใช่ค่ะใช้ยาสม่ำเสมอช่วงนี้ ใช่ค่ะ ล้างมือใส่หน้ากาก รักษาระยะห่าง
รู้สึกระยะห่างอย่างได้เรานั่งสองคนห่างกันสิบเมตรนะฮะ
ค่ะนะคะ
นะฮะโอเคอ่ะเพราะวันนี้เราก็ได้รับความรู้จากพี่หมอแอนใน episode นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งใน
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
episode ที่ยี่สิบ episode หน้านะฮะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันรับฟังกันต่อไปวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครั
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ